ค่ะสวัสดีงามๆจำได้นะคะคำว่าสวัสดีงามๆก็มีของสาวดำคนเดียวเนาะ <laughs> ซื้อสิทธิ์ขาดนะคะ แฟนคลับที่รักจ๋าวันนี้วันที่15นะคะ ลงไปแล้วตามคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้กับแฟนคลับนะคะ แล้วก็ แฟนคลับทุกๆท่านนะคะ ก็คงจะสมหวังกันนะคะ อย่าลืมนะคะ ซึ่งตัวเลขพ่อปู่ของเราก็ให้ไปแล้วนะคะ แต่หลายๆท่านก็บอกว่าพี่สาวดำสรุปให้หน่อยนี่ไงไก่ที่พ่อปู่อยากได้นี่ที่พี่สาวดำพูดหมายถึงแบบเนี้ยที่ว่าตัวละ10,000 กว่าบาทนะจ๊ะ ค่ะ แฟนคลับที่รักจ๋าสาวดำกำลังจะไปที่อะไรนะสำนักสงฆ์ล้างในป่าช้าเป็นเขาเรียกสำนักสงฆ์
บ้านบ้าน ตัว ครับ
ชื่อหมู่บ้านอะไรคะ
สวาซอ
ฮะ
สวาซอ
หมู่บ้านสวาซอนะคะ ซึ่งเป็น สำนักสงฆ์ที่อยู่ในป่าช้านั้น ตอนนี้เป็นสำนักสงฆ์ล้าง
ตำบลสวนกล้วย
ตำบลอะไรก็
สวนกล้วย
สวนกล้วย
สวนกล้วยกุศลา
สวนกล้วยกุศเลานะคะกุศเลา
กุศลา
สวนกล้วยตำบลสวนกล้วยกุศเลานะคะ บ้านอะไรก็
สวาซอ
บ้านสวาซอค่ะ ก็คือสาวดำที่จะไปเนี่ยก็คือจะไป ทำ ไปตรงที่ ศาลพ่อปู่นะคะ ซึ่งเป็น ศาลอยู่ตรงนั้นและ พ่อปู่นี่หมายถึงไม่ใช่พ่อปู่เรานะคะ เป็นพ่อปู่ชีปะขาวที่อยู่ตรงนั้น แต่ว่าค่ะก็หลายๆท่านก็เรียกท่านว่าปู่ชีปะขาว แต่ว่า ท่านเป็น หลวงลุงนะคะคือเป็นลุงนะคะเป็นลุงของ พระอาจารย์น้อง แล้วก็เป็นลุงของสาวดำเป็นลุงของนาคีน้อยเนี่ยนะคะ ทีนี้ท่านอยากจะได้บันไดสาวดำก็ได้ให้ช่าง นะคะ สาวดำก็ทำบันไดไปแล้วก็ ไปเทปูนทำบันได แล้วก็เทปูนรอบนะคะ slope ขึ้นมาให้เป็น คือว่าศาลท่านมีอยู่แล้ว แต่ว่าศาลท่านน่ะอยู่บนพูดง่ายๆว่าอยู่บนจอมปลวกนะคะ ทีนี้แต่ไม่มีบันไดนะคะ ท่านอยากได้บันได ท่านอยากได้บันไดกับสาวดำเนี่ยกับหลาน ซึ่งมีศักดิ์เป็นหลานของท่านนะคะ วันนี้สาวดำก็จะไปดูว่าเรียบร้อยแล้วหรือยังนะคะ แล้วก็จะได้ไปจ่ายตังค์ที่ช่างค่าหินค่าทรายค่าปูนให้เรียบร้อยนะคะ แฟนคลับที่รักทุกท่าน สำหรับตัวเลขนะคะพ่อปู่ท่านก็บอกแฟนคลับมาแล้ว แฟนคลับบอกว่าพี่สาวดำพ่อปู่ให้ตัวไหนให้บอกเลยเน้นๆให้ฟันธงมาเลยเน้นๆนะคะ <laughs> สาวดำก็ไม่ทราบว่า สาวดำบอกไปแล้วนะคะ อีกคลิปนั้นน่ะนะคะ แล้วก็ของสาวดำก็ของทุก ทุกปู่ที่ให้มาสาวดำก็บอกแฟนคลับไปแล้วนะคะ บอกไปแล้วแต่แฟนคลับก็ยัง ถามอีกโทรมาอีกถามอีกนะคะแฟนคลับที่รักทุกท่าน มาพูดเรื่องของ เลขนะคะเลขพ่อปู่ที่ให้เนี่ยแหละค่ะแต่แฟนคลับบอกว่าไม่เอาของเลข ใครเลยจะขอเอาเลขของพ่อปู่เท่านั้น ไม่มีปัญหาค่ะอ้าวสาวดำก็ ให้ลงให้ท่านไปแล้วของพ่อปู่เนี่ยท่านให้เนี่ยก็คือหมายความว่า6ตัวนะคะท่านไม่ได้ให้2หางนะคะ เนาะสาวดำ ตอนนี้นั่งอยู่ในรถไม่สามารถที่จะให้ท่านดูได้นะคะเพราะว่า เมื่อเช้านี้ลงให้แล้วให้ดูไปแล้วนะคะแฟนคลับที่รักทุกท่าน ฟันธงสาวดำพูดเลยนะคะฟันธงของพ่อปู่ก็มี367นะคะ เห็นไหม นี่นะ367เนาะเพราะกล้องอยู่อย่างนี้นะคะ367กับท่านผู้ชม นะคะ367นะคะ แฟนคลับดูนะนี่367ค่ะ367นะคะท่านผู้ชมของพ่อปู่นะคะ ค่ะ367นะคะที่ท่านเขียนให้สาวดำนะคะ367นะคะ ทางนี้ดูนะคะแฟนคลับช่องนี้ดู นี่ช่อง ไหนช่องวันทีวี ช่องดำมหาเสน่ห์ channel นี่367นะคะ แล้วทีนี้ แฟนคลับก็ดูนะคะนี่คือเลขล่าง เลขล่างพ่อปู่ให้นะคะ ดูเลยนะคะ นี่เลขล่างนะคะเลขล่างพ่อปู่ให้ก็คือ86นะคะ สาวดำจะพยายามจะให้ท่านดูเลขล่างเนาะ นี่ค่ะ86นะคะสาวดำนั่งอยู่ในรถไม่สะดวกเอาพูดให้แล้วเนาะ พูดแล้วนะคะ นี่ค่ะ86นะคะ เห็นไหมคะ เนี่ย86นะคะนี่พ่อปู่เขียนให้86นะคะ86ค่ะท่านผู้ชม แล้วก็ นี่ช่องอีกช่องหนึ่งนะคะนี่นะคะก็คือ86นะคะเนี่ยพ่อปู่ให้86นะคะ แล้วก็เลขที่ตามมาที่พ่อปู่ บอกกันนะคะ ก็คือเลข67นะคะกันไว้ด้วยนะคะ067นะคะ วันที่ไปขอเลขกับปู่ที่ หมู่บ้านอะไรก็
สบาซอ
สวาซอ อำเภอ
ตำบล สวนกล้วย
ตำบลสวนกล้วย นะคะ ส ซึ่งสาวดำก็มากับ น้องที่เขาอยู่หมู่บ้านแถวนั้นล่ะค่ะเขามานั่งรถมาด้วยเพราะว่าเขาต้องพาไปนะคะ บอกแฟนคลับแล้วนะคะก็คือเลขของพ่อปู่เราค่ะชัดเจนนะคะของพ่อปู่เราพ่อปู่ให้ นะคะ หางเดียวฟันธงเนี่ยก็คือ367ค่ะ แล้วล่างท่านก็ให้86นะคะกับ67ทีนี้เลขที่พ่อปู่ให้ อันนี้เป็นเลขของพ่อปู่นะคะก็คือ968ท่านให้วันที่รำบวงสรวง นะคะ แฟนคลับเห็นแล้วเนาะ นะคะ แล้วก็ อะไรเลขล่างเลขท่านเขียนให้วันนั้นก็เป็นเลขล่างก็เป็น85นะคะเนี่ยก็เนี่ยใบของพ่อปู่ใบของพ่อปู่ที่ท่านให้ที่ให้สาวดำลงให้วันที่15ก็คือ367เลขล่าง86 6 86แล้วก็67นะคะมีเท่านี้นะคะ ชัดเจนแล้วเนาะแฟนคลับที่รักทุกท่าน นะคะ แล้ว แฟนคลับทุกท่านก็คงไม่งงแล้วนะคะ อันนี้มีแต่เลขพ่อปู่นะคะ เลขพ่อปู่เท่านั้นนะคะ เลขพ่อปู่นะคะแฟนคลับที่รักทุกท่าน จะถามว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมไม่มีนะคะ ไม่มีเปลี่ยนแปลงนะคะเลขพ่อปู่นะคะ เลขพ่อปู่ไม่มีเปลี่ยนแปลงนะคะให้ทุกๆท่านไปหาซื้อได้เลยนะคะ ถูกแล้วก็อย่าลืมร่วมกันทำบุญนะคะที่วัดปูน้อย นะคะพ่อปู่ท่านจะสร้างสองที่นะคะก็คือที่วัดปูน้อยแล้วก็ที่ สถานที่อีกที่หนึ่งก็คือที่ของสาวดำนะคะ แฟนคลับเข้าใจตามนี้เนาะ นะคะเดี๋ยวสาวดำจะถ่ายให้แฟนคลับได้เห็นอยู่นะคะสำหรับ ที่สาวดำไป ทำบันไดไปถวาย ทำบันไดไปเทปูนที่ทำให้เป็น slope รอบจอมปลวกนะคะกับต้นไม้ใหญ่นะคะ วันนี้สาวดำก็มีหน้าที่จะต้องไปจ่ายค่าวัสดุ นะคะ 80,000 กว่าบาทนะคะเมื่อวานก่อนนี้ก็จ่ายไป 40,000 กว่าบาทนะคะ แล้วก็สาวดำก็ถวายพระอาจารย์ไป 50,000 เมื่อวันที่10นะคะ เมื่อวันที่12สาวดำก็ถวายอีก 30,000 บาทนะคะสาวดำถูกฮานอยนะคะ ฮานอยออก703นะคะสาวดำถูกได้ 75,000 ถวายพระอาจารย์ 30,000 บาทนะคะเป็นเงินส่วนตัวสาวดำนะคะถวายท่านไปแล้ว เมื่อวานนี้นะคะ เมื่อวานนี้ สาวดำก็ถวายท่านอีก 30,000 ใช่ไหม 30,000 บาทนะคะ ค่ะ ก็เมื่อกี้ดีสาวดำก็ถวายท่านไปอีก 5,000 บาทนะคะ แฟนคลับที่รักทุกๆท่านนะคะ ส่วนค่าวัสดุก่อสร้างก็จ่าย 2-3 ครั้งแล้วนะคะ ก็ ขอบารมีขอบารมี พ่อปู่แม่ย่าท่านก็บอกแล้วนะคะว่าท่านให้นะคะ ท่านให้แน่นอน ได้ช่วยกันมาสร้างวัดวาอาราม สร้างสถานที่ปฏิบัติธรรมทั้งสองที่นะคะ ทั้งของพระน้องและทั้งของสาวดำซึ่งเป็นโยมพี่นะคะ แล้วก็เลข 368 นะคะ 368 ล่าง 8667 นะคะ ทีนี้พ่อปู่พูดมาคำหนึ่งเมื่อเช้านี้ ให้ คือเลขคือรถสาวดำร้องนะท่านผู้ชม ร้อง 2-3 วันติดกัน แล้ววันที่ 4 ซึ่ง พ่อปู่มาลงประทับร่างพระน้องบอกให้พระน้องไปเอากับ ผู้เป็นลุงของเจ้าท่านพูดแบบนี้นะคะ ก็พาโยมพี่ไปเอาแล้วก็ไปกันหลายคนก็ได้เลขมาแล้วนะคะ แต่ก็บอกไปค่ะ เพราะว่าท่านจะซื้อหรือไม่ซื้อก็แล้วแต่ตามใจท่านนะคะ ก็คือได้มา399 ข้างล่าง 97 นะคะ โอเคบอกตามนี้เนาะท่านจะได้ไม่งงนะคะ ส่วนเลขจะ เป็นจะออกหรือไม่ออกถูกหรือไม่ถูกสาวดำก็ไม่ทราบนะคะ ก็สาวดำก็บอกไปตามที่พ่อปู่เราให้พ่อปู่ท่านบอกว่าออกแน่นอนพ่อปู่พูดอย่างนี้นะคะ เพราะว่าอยากจะให้ญาติโยม ทั่วฟ้าเมืองไทยนี่แหละนะคะ ที่ถูกหวยพ่อปู่เนี่ยให้ได้มีโอกาสได้สร้างบุญสร้างกุศลให้มีโอกาสได้ มาช่วยกันสร้างวัดวาอารามนะคะ ซึ่งสาวดำเป็นสะพานบุญอยู่นะคะ ทุกท่านค่ะท่าน สมทบช่วย เริ่มตั้งแต่เม็ดดินเม็ดทรายดินเม็ดเดียวมาเลยนะคะ ที่ทุกคนร่วมแรงร่วมใจกันก่อสร้างสถานที่ปฏิบัติธรรม เงินของแฟนคลับทุกบาททุกสตางค์ที่ท่านส่งมาคนละ50ก็มี30ก็มีคนละ100ก็มีนั่นหมายถึงคนที่ไม่ได้ถูกนะคะ เพราะว่าเลขมัน มีหลายตัวก่อนหน้านั้นนะคะ หลายๆคนก็หมดทุนที่จะซื้อ ทีนี้เลขงวดนี้ พ่อปู่ก็ให้มาแล้วนะคะ ท่านจะไม่ซื้อตัวอื่นจะซื้อแต่เลขพ่อปู่ทุกอย่างก็ไม่ได้ว่าอะไรแล้ว แต่ตามใจท่านนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ นั่นก็คือเลข367จำไว้นะคะ จดไว้เลยแล้วก็ไปซื้อเลยค่ะ ไปซื้อเลยนะคะ แฟนคลับที่รักจ๋า367 ล่าง86 67 มีเท่านี้นะคะ แล้วก็อีกใบหนึ่งของพ่อปู่ค่ะ568นะคะ568นะคะ ท่านให้วันที่บวงสรวงนะคะมีเท่านี้ค่ะท่านผู้ชม นะคะแล้วท่านก็ถามมาว่าเอาเลขพ่อปู่เอาแต่เลขพ่อปู่เนี่ยแหละค่ะเอาแต่เลขพ่อปู่ก็คือคลิปนี้นะคะ คลิปนี้มีแต่เลขพ่อปู่นะคะ มีแต่เลขพ่อปู่แล้วก็กับลุงหลวงลุงของ พระอาจารย์นะคะ ขอทุกท่านมีโชคมีลาภมีเงินแสนเงินล้านเข้าบ้านกันทุกคนนะคะจะได้มาช่วยกัน สร้างสะพานบุญด้วยกันค่ะนะคะเพื่อที่จะพาเราไปพบหน้าไปพบที่ดีนะคะพบภูมิที่ดีนะคะแฟนคลับที่รักจ๋า นะคะ ก็อย่าลืมนะคะแบ่งกินแบ่งใช้แบ่งทำบุญค่ะสำหรับเงินทองที่เราได้มานะคะ ไม่ว่าจะท่านทำบุญที่ไหนก็ได้บุญได้กุศลเหมือนกันขอเพียงแค่ให้ท่านจิตใจสะอาดบริสุทธิ์นะคะ ก็จะได้บุญเต็มเม็ดเต็มหน่วยเต็มร้อยนะคะถ้าพูดกันตามภาษาบ้านเราเนาะค่ะ ก็ที่สาวดำก็บอกแฟนคลับไปชัดเจนแล้วเนาะ สาวดำกำลังไปค่ะกำลังไปที่จะไปดูว่าช่างเขาทำเสร็จตามที่สาวดำเป็นคนออกแบบนะคะ สาวดำออกแบบทั้งหมดแล้วเขาทำเสร็จแล้วสาวดำก็มีหน้าที่ไปจ่ายตังเขาแล้วก็กลับนะคะ ฝนก็วันนี้เช้าๆดีใจว่าเห็นแดด พอสักประมาณ เที่ยงนะคะ ฝนก็เทลงมาอีกแล้ว นะคะ ฝนตกเหมือนภาคใต้เลยแฟนคลับที่รักจ๋าเหมือนภาคใต้เลย <laughs> นะคะตอนนี้สาวดำอยู่ศรีสะเกษนะเนี่ยค่ะอยู่จังหวัดศรีสะเกษค่ะอยู่วัดภูน้อย นะคะมา พ่อปู่ได้มอบให้สาวดำได้ทำสถานที่ปฏิบัติธรรมได้ออกแบบเองได้ออกแบบเองนะคะคุมช่างเองทุกขั้นตอนค่ะวันนี้ขอพ่อปู่กลับพ่อปู่ก็ไม่ให้สาวดำกลับจ้า สาวดำว่าจะกลับบ้านนะคะสาวดำมาตั้งแต่วันที่6เดินทางวันที่5มาถึงพ่อปู่วันที่6นะคะว่าจะขอท่านกลับสัก 3-4 วันนะพ่อปู่ก็บอกไม่ต้องกลับถ้ากลับแล้วกลับเลยไม่ต้องมาอีกเลยอีก5 เดือนนู่นถึงมาท่านว่า พอกลับมาก็ไม่เห็นพ่อปู่แล้วนะคะพ่อปู่ก็จะไปแล้วสาวดำก็ไม่กล้าไปไม่กล้าขัดคำสั่งพ่อปู่นะคะ สาวดำก็เลยต้องอยู่ค่ะท่านผู้ชม นะคะสาวดำก็ต้องอยู่ค่ะ เพื่อไม่ให้เสียสัจจะนะคะวันนี้ลงให้แล้วนะคะวันนี้วันที่15ขอทุกท่านโชคดีค่ะ อย่าลืมนะคะ ต้องโชคดีโชคดีโชคดีทุกท่านฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เป็นกำลังแรงใจให้สาวดำพารวยด้วยนะคะอย่าลืมกดจับตะไคร้กดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ นะคะหาซื้อได้เลยท่านผู้ชมส่วนตัวสาวดำที่ได้มาที่พูดอยู่เนี่ยสาวดำก็ยังไม่ได้ซื้อเลยค่ะท่านผู้ชม สาวดำได้ซื้อแต่67ค่ะ นะคะ พ่อปู่บอกว่าระวังนะ067ลูกเอ๋ยท่านว่าอย่างนี้ค่ะเพราะรถสาวดำร้อง3 วัน 4 วันติดกันแล้วก็ไปร้องตอนกลางคืนที่ พระน้องพาไปเอาตัวเลขนะคะได้399ล่างได้97ค่ะท่านผู้ชม เติมน้ำมันใช่ไหม ไปห้องน้ำ
ซื้อน้ำ
ซื้อน้ำอ๋อใช่ใช่ ขอให้ท่านโชคดีนะคะ